สวัสดีครับวันนี้นะครับในช่วงโหนกรีวิวนะครับ EP 2 ของแบรนด์โยโกฮาม่านะครับวันนี้ผมจะมารีวิวยางที่สำหรับรถ SUV และรถ PPV และรถ Truck นะครับหรือว่ารถกระบะนั่นเอง นะครับคราวนี้อยากอธิบายเพื่อนๆให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าการที่คุณซื้อยางผิดประเภทจะทำให้คุณรู้สึกถึงความวิบัติขึ้นทันทีนะครับเพราะยางฝั่งนี้ที่เป็นยางที่มันผลิตอยู่ในเบอร์ใกล้เคียงกันนะครับแต่ละคนเอายางรถกระบะไปใส่ CRV บอกว่ายางแม่งแข็งบางคนเอายาง CRV ไปใส่รถกระบะบอกว่ายางแม่งระเบิดนะครับอันนี้คือสิ่งที่แม่งผิดแบบมหันต์เลยนะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้และรู้จักยางที่ควรจะถูกต้องตามการใช้งานนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มต้นจากฝั่งโลกฝั่งซ้ายก่อนโลกฝั่งซ้ายตัวแรกนะครับจะเป็นโยโกฮาม่า RY 55นะครับยางตัวนี้ฟังดีๆนะครับเป็นยางสำหรับรถกระบะผ้าใบ8ชั้นถึง10ชั้นฉะนั้นนะครับใส่ปั๊บแข็งเลยนะครับเหมาะสำหรับรถกระบะเท่านั้นตัวนี้มีผลิตแค่205 70 15กับ215 70 15ก็คือมันเป็นยางสำหรับรถกระบะมันเลยมีผลิตแต่ยางรถกระบะแต่มันมีคนบางคนครับเอายางเบอร์นี้ไปใส่ CRV โฉมแรกซึ่งใส่ปั๊บรถแม่งแข็งเป็นหินเลยฉะนั้นคือสิ่งที่ผิดนะครับต่อมาครับตัวนี้จะพูดพร้อมกันนะครับตัวนี้จะเป็นยางตัวใหม่นะครับจะเป็นโยโกฮาม่า G058 นะครับซึ่งมันผลิตมาทดแทนกับ G055 ซึ่งสำหรับกลุ่ม SUV นะครับ SUV มีอะไร CRV CX5 นะครับกลุ่มพวกนี้ที่เป็น SUV 100% ยางตัวนี้ได้คำ recommend ว่าเป็นยางที่เงียบนุ่มที่สุดในตลาดตัวหนึ่งนะครับสำหรับ CRV หรือพวก รถ SUV โดยเฉพาะนะครับคราวนี้ด้วยตรงนี้แหละมันเป็นยางที่เป็นยาง touring แล้วมันเป็นยางที่เงียบนุ่มและประหยัดน้ำมันคนก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องของราคาและการใช้งานที่ดี นะครับมาดูตัวท็อปที่สุด ที่ขายดีที่สุดในวันนี้ตัวนี้ผมชอบส่วนตัวนะครับผมจะชื่อเขาว่า Yokohama Blue Earth AE61 แน่นอนครับตัวนี้จะออกแบบมาสำหรับรถ SUV ในสาย High Performance ขับเร็วขับซิ่งตอบโจทย์เงียบนุ่มปลอดภัยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการยางที่เป็นยาง High Performance สำหรับยาง SUV ตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดคือ AE61 นะครับฉะนั้นก็จะไล่ลงไปจนถึงตัวรองท็อปก็จะเป็น G058 นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าสับสนกันนะครับสำหรับรถ SUV ยางจะอยู่ฝั่งนี้คราวนี้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โหดกว่านั้นนะครับคือรถ PPV นะครับ PPV มีพวก Fortuner Isuzu ตัวสูง Prerunner นะครับ Mu X นะฮะตอนนี้กำลังขายดี Mu X Fortuner Everest นะครับพวกนี้จะต้องดูยางฝั่งนี้นะครับยางฝั่งนี้ผมแยกออกมาแบบชัดเจนจริงๆผมขาดยางไปตัวหนึ่งคือยาง Mud Terrain เพราะเราไม่ค่อยได้ขายนะครับผมขอเริ่มจากตัวริมสุดหรือตัวแรกที่เพื่อนๆเห็นกันชื่อว่า Yokohama G015 นะครับ G015 เนี่ยแน่นอนแหละอยากอธิบายตรงๆเลยว่ายางที่เป็นยาง All Terrain นะครับเป็นยางที่ดอกสวยแก้มสีขาวบางตัวเป็นแก้มสีดำนะครับแต่ว่าต้องอธิบายแบบนี้ Yokohama G015 ทำไมถึงขายดี เป็นยาง all terrain ตัวเดียวที่เสียงเงียบที่สุดในตลาดตัวหนึ่งนะครับ ดอกยางคล้ายๆกับ G056 คือตัวต่อไป แต่เขาออกแบบดอกยางมาเพื่อให้คนใช้งานใน all terrain ก็คือได้ลุยได้ ได้เงียบด้วย เหมาะสำหรับงานตลาดของกลุ่มที่คนขับรถเร็วบ้างและเงียบด้วยนะครับ ในกลุ่มที่สมมติถ้า AT คุณไม่ชอบ ตัวต่อมาคือ HT คือ G056 ตัว G056 เนี่ยนะครับออกแบบยางมาชัดเจนคือยางในกลุ่ม Street Use ใช้งานบนความเร็วสูง ใช้งานบนถนนทั่วไป เปรียบคล้ายๆกับยาง OEM ที่มาทดแทนกับยางเดิม สำหรับผมเนี่ยสองตัวนี้คือขายดีที่สุดแล้วของกลุ่มโยโกฮาม่าแน่นอนครับมาตัวที่ 3 ตัวที่ 3 คือโยโกฮาม่า PA02 หรือ Prada X ตัวนี้แน่นอนเลยผมว่ากลุ่มขอบ 20 พวก 250 20 น่าจะได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับหลายๆคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Prada PA02 เนี่ยเป็นยางที่ผลิตมาก่อนหน้านี้ยางจะเป็นขุยนะครับแต่ในสเปคใหม่จะไม่เป็นขุยแล้วนะครับและผมบอกเลยว่ามันเป็นยางที่เงียบและมันปรับราคามาใหม่ ซึ่งหลายๆคนให้ความนิยมสูงเพราะมันเป็นยาง Made in Japan และคนจับต้องถึงนะครับมาดูตัวสุดท้ายตัวที่เป็นไวรัลที่สุดในประเทศไทย Yokohama Advan AD08 RS ยางตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นยางผลิตประเทศญี่ปุ่น และขายดีที่สุดตอนนี้เลย เพราะเป็นยางสำหรับกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการความซิ่ง ปัจจุบันครับ ราคาแต่ก่อนโยโกฮาม่า AD08 เส้นละ 8 9 พันหมื่นหนึ่งเดี๋ยวนี้สตาร์ท 4 5,000 กว่าบาทนะครับและเป็นยางที่มีทุกไซส์สำหรับกลุ่มกระบะซิ่งนะครับตอนนี้มีผลิตไซส์ใหม่มาอธิบายเลยคลิปนี้ 2 4 5 4 5 18 2 5 5 50 18 2 5 5 5 5 18 แล้วก็รวมไปถึง 2 6 5 40 18 เป็นไซส์ใหม่นะครับยีราฟแคระกระบะซิ่งรถโหลดเตี้ยมาครับ AD08 ไม่ต้องไปซื้อยางก๊อปเพราะยางแท้ราคาคุณจับถึงนะครับฉะนั้นเนี่ย EP เนี้ยเราบอกตรงว่าเป็นกลุ่มตลาดที่ลูกค้าใส่ยางผิดเยอะที่สุดในประเทศไทย ซื้อยางกลุ่มนี้นะครับในตระกูลกลุ่ม PPV กลุ่ม SUV นะครับและกลุ่ม Pick Up เพื่อนๆครับ ความปลอดภัยมาอย่างที่ 1 คุณไม่ควรซื้อยางตามความสวยงาม แล้วคุณไปใช้งานแล้วคุณบอกว่าเขาไม่ดีนะครับคุณควรเลือกใช้งานที่มันตรงตามการใช้งาน เพราะยางมันไม่ควรคุยเรื่องความสวยงาม มันควรคุยเรื่องการใช้งาน ฉะนั้นจุดเริ่มต้นการใช้งานที่ผิดเลือกซื้อผิดประเภท จะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุ และคุณรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย และการซื้อยางผิดประเภท ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับการมาใช้บริการในการแนะนำสำหรับ P2013 นะครับฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่อยู่ในตลาดกลุ่มนี้มักจะใช้ยางผิดประเภทกันนะครับและผมขอ อธิบายแบบชัดเจนในคลิปนี้เลยเนาะว่าความปลอดภัยอย่าเอาความสวยงามมาแลกกันนะครับซื้อยางผิดประเภทอย่าว่าแบรนด์เขาเป็นคนผิดนะครับส่วนใหญ่แล้วร้านยางเป็นคนที่ผิดที่แนะนำยางให้ลูกค้าผิดประเภทนะครับถ้าคุณอยากได้รับการแนะนำที่ดีจะมาลองใช้บริการที่ P2013 ที่นี่ยินดีพร้อมให้คำแนะนำทุก segment นะครับก็ฝากไว้หน่อยละกันสำหรับลูกค้าที่สนใจมาใช้บริการที่ร้านเรานะครับก็ฝากร้านไว้นะครับใครชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ P2013 ด้วยสวัสดีครับ